วัสดีค่ะ วันนี้พาเด็กมาเรียนว่ายน้ำเหมือนเดิมนะคะ จะมีเสียงดังหน่อยเพราะตรงนู้นมีกิจกรรม กิจกรรมเด็กอนุบาล ท่าไหน ท่าไหน เอาที่ครูสอนหนูก็อย่างนี้ไง เอาทำไมได้ไปเหยียบบอร์ด อะไรนะ เหรอ ไหนใช้มือไอ้ว่ายท่าที่ครูสอนสิ ก็กวักมือทีละจังหวะไงลูก ทำไปทีละจังหวะไง ทำทีละจังหวะ มือกวักอย่างนี้ไง ทำทีละจังหวะยังไงนะ เออ นั่นแหละ เยี่ยม เก่งมาก เริ่มเก่งแล้ว นั่น โอ้ เก่งเลย เก่งมาก หนูไม่ตีเท้าแรงก็ได้ใช่ไหม มันก็ลอยไปเองใช่ไหม ระวังตาแดงเด้อ ไม่เอาไอ้นี่ใส่ เงยหน้าขึ้นเลย ไม่ต้องมุด เออ เก่ง โอ้ หนา ไหว โดนแม่แล้ว Sand the sand the sun. โอ้น่ะ เก่งมาก แม่ขอลงคลิปนะครับ เก่งมาก ในบอร์ดล่ะ เหนื่อยไหม เย็นดีไหม เอาว่ายให้อีกหน่อย ว่ายอีกหน่อย เอ้า <laughs> โอ้ย อย่าไปอมน้ำหลาย คลอรีน คลอรีนเยอะ นี่มาคายน้ำลายใส่นี่ด้วยนี่ เออ คลอรีนเยอะ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้ก่อนนะคะ